สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่อยู่เกาะมานานแล้ว
รถจะมาตาย ไม่ได้ตาย
ไม่ได้มาใส่บาตรกับ
เด็กอยู่ด้วยก็
ยายอุ่น
ได้เลย
บีเอ็มก็ไม่เห็นน้ำมามาเนี่ย
นะยังเห็นออกแล้ว
บ่
เดี๋ยวไปได้กินขนมสองสามทุ่มเยอะขนมคืนนี้
มีขนมดิ
ย้อมย้อม
เออ
ย้อมจูงเฮาออกมาป่านอนแล้วกัน
โอ้มันหมดยาแล้วมันไม่กินยาตู้แล้ว
มือไปแล้ว
มือหักเจ็บ
ใจเย็นๆ ได้กินแค่สองทุ่มสามทุ่มประจูงออกกระต่างจะไปที่เลิกย้อม เอานอนแล้วลูกเอ้ย เอาห่อใส่แล้วตู้ยางพร้อมไปไม่ได้ นี่ไปตู้ยางมาก ย้อม ก็ราคามากินนอกถามเลย
หยมเจ โอ้ยมือกันเนอะแดงจึงๆเนอะ
อืม
ถ้าเจ๊กับคนนี้คือว่ายาปักปัก ต่างกันมือ
อันนั้นเดี๋ยวยา
นี่ค่ะก็
ยา
สาธุบุญนะคะกับ
ยาแม่นะมัน ว่ายา
เนน
ที่เป็นมดอก
ลูกชายยายแตงโมนะทุกคนเนาะก็ บวชนะคะเนี่ย บวชแทนคุณพ่อแม่นะ
เออนั่นละ
ก็บวชได้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นบอกว่า อยู่ไปเรื่อยๆนะคะ คงไม่สึก
เออมันใสกันนั่นละ
คงอีกนานจะสึกเนาะ
ตลอด
ไปว่าไปกินเฮิงไปเฮิงไปไปเซฟมาโฮ
บอก
เออ
ลงรถที่ต้นเดียวแล้วก็
พี่ได้เฮิงมาจองสองที่ช่องสองช่อง
ก็เราฟ้าวยันท่านมีท่านเตอบาทเนาะก็อีลูกอีหลุย ญาติเจ๊ของเข้าแล้วก็เขาก็ญาติ
จ้าก่อนลูกจ้าค่ะ
จ้าตลกว่างขนม
ว่างก่อนว่างก่อนนบนบนบอยู่ที่เบะนี่
ว่างหนมก่อนจ้า
จ้าก่อนจ้าก่อนเอามือนบก่อน ว่างลงมองนี่จ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าอ่ะนบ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 เออนบได้นะนบดีๆนบดีๆอย่าเก่ามือ
จ้า
จ้าก่อน ไม่ได้ไปวัดดุแล้วมันประจำ
มันห่าง
ห่างไปตะโกนนะไปกูมืออ่ะ
ซื้อน้ำมันอัน นั้นซื้อน้ำมันอันน้ำแม่จุน้ำ600ก็
คือเก่า
น้ำมันอันนั้นเด
ถ้าเลยเอามา ถ้าเลย คือเก้าถ้าเอาไป
อันนั้นไม่ใช่ หมอชีวกนั่นเด
มีอันนี้นะของอันนั้นน้องของอีนุช
มันดังเขาว่าละปุด เป็นอันเป็น เขาเรียกว่าเจ็บแข้งเจ็บขาละไม่ต้องหาหมอดอกเขาเว้านะพูดสีดำๆนะกระปุกนะ
อืม
หมอชีวกนะโทษเอาได้
แล้ว อันนี้จะช่าง
ยังไม่ได้ผู้ร้องเนาะหมอชีวกเนาะ
<laughs>
ปายุซื้อมาท่าตัวหนึ่ง
หมอชี
เดี๋ยว
600 กว่า
วกบอก
ก็คุยกันสัพเพเหระนะคะเช้านี้
เอาก็เอามาขายกับโน่นี้
บัดนี้ก็มาขายให้ยายอุ้นละ600
นะทุกคน
โอ้ก็ว่าเอามานะขายเขาเลย
ค่อยจะต้องไปซื้อ
เฮ้ยโอ้ยเจ็บแล้วมึงคืนนี้ถ้าเลย สายนี้ว่าก็ถึงจุด
คัดแล้วบ่ยาย
อืม
เออบอกแล้วก็ลืมค้าทานนั่นไปเอาน้ำไปกินเออทานของมันเลย
เออก็เอาไปเอาล่ะ เอาเล่าล่ะ
ทานก็เอาไปย่าง
ก็ ถึงที่บ้านนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะคะ ที่ เอ็นดูน้องพลอยนะ และก็ให้ความเมตตากับน้องพลอยนะคะ ก็ ให้นะคะ ของขวัญ เด็กดี <laughs> เด็กเรียนเก่งนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรอกนะคะ ก็เป็นน้ำใจนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นก็เห็นแม่พีนะทำคลิป น้องพลอยนะ ได้เกรดนะคะ ได้เกรด ถือว่าโอเคนะคะอันดับ2ของห้องนะคะ เพิ่นก็เห็นคลิปเพิ่นก็เลย มีน้ำใจนะคะ มอบให้นะคะกับน้องพลอยนะคะก็จากผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
หนูก็ต้องขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่ให้ รางวัล เด็กดีของหนู หนูก็ต้องขอบคุณในความที่เมตตาหนูมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน สิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สิ่งที่สามทางเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้อยู่สุขสนุกสบายนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้ FC จากไหนนะคะ
แล้วก็
คุณป้าอะไรนะ
คุณป้าหมวยค่ะ
พูดแต่ชื่อก็ได้ โอเคนะคะนั่นก็
ก็
ขอบคุณ
FC ท่านใดนะคะ ที่ยังสนใจมะขามของเราก็ยังมีอยู่นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 063-852-3217 ค่ะทวนอีกครั้งค่ะ 063-852-3217 ค่ะ
ค่ะนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะเนาะเป็นมะขามสามรสของเรานั่นเองนะคะก็สามารถติชมได้นะคะสำหรับท่านที่ อุดหนุนไปแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะหลายๆท่านเลยนะคะเนาะก็เป็นการต่อยอดนะคะต่อยอดจากทุนของ พี่เมย์นะคะที่พี่เมย์ให้นะคะตอนนี้ก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะก็ขอบคุณน้องเมย์ด้วยนะคะที่แนะนำนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณ FC นะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะอุดหนุนนะผลิตภัณฑ์นะคะ บ้านๆของเรานะผลิตภัณฑ์บ้านๆมันไม่ใช่ไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ของพื้นบ้านของเราเนาะก็เราก็ทำมา แปรรูปจากเป็นมะขามเปรี้ยวๆธรรมดาแต่ก็มันก็ไม่ใช่มะขามเปรี้ยวเลยทีเดียวนะก็เป็นมะขามสามรสนะมะขาม หวานอมเปรี้ยวนะคะเราก็จะมาปรุงแต่งนะคะให้มีรสชาติที่ดีเพิ่มขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณ FC หลายๆท่านที่สนับสนุนนะคะก็ อย่างว่าล่ะค่ะก็มือใหม่นะคะก็อาจจะ ยังไม่เป๊ะๆเท่าไหร่นะคะบางทีก็รสชาติก็อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติชมกันเข้ามานะคะแล้วก็ช่วยสนับสนุนกันเข้ามานะคะก็ต้องขอบคุณนะคะก็อย่าลืมนะคะ063
8523217นะคะ
ค่ะยังมีนะคะแต่ มะขามเนี่ยคือเราเก็บไว้ตอนที่ฝนยังไม่ตกนะคะก็ อาจจะเหลือไม่เยอะนะคะอยู่ประมาณ10กระปุกน่าจะได้นะคะก็หมดแล้วหมดเลยนะทุกคน <laughs> สำหรับปีนี้นะก็คงจะได้ทานใหม่ก็คงเป็นปีหน้านะคะแต่ก็ยังเหลือนะคะยังเหลือมีให้ FC ได้ชิมได้ลองกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ เดินทางนะคะไปตลอดนะคะแล้วก็เดินทางบ่อยนะคะก็สามารถพกติดรถไว้ได้นะคะสำหรับคนที่เมารถมาเรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถนะคะทานได้ทานง่ายนะคะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะ
063 852 3217 ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณป้าหมวยมากๆค่ะขอให้
ค่ะ
อยู่ดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะได้คืนนะคะให้มานะคะ 1,000 ก็ขอให้ได้คืน พันล้านเลยนะคะทุกคนเนาะก็ ขอให้ FC ท่านนี้นะคะก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน นะคะขอบคุณค่ะ